แม่อาร์ตอยากให้พวกหนูฝึกตื่นขึ้นมาแต่ละเช้าเนี่ยตื่นมาแบบมีสตินะคะพยายามงัวเงียก็พยายามดึงมาอยู่ที่ลมหายใจพออยู่ที่ลมหายใจเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้สร้างความพึงพอใจเกิดขึ้นภายในจิตใจข้างในเราว่าดีจังที่วันนี้ยังไม่ตายอันนี้ก็เป็นความสุขขั้นแรกแล้วคือเกิดมาเนี่ยยังไม่ตายนะวันนี้ยังไม่ตายแล้วก็มองไปรอบๆห้องนอนของเราว่าดีจังที่มีห้องให้เรานอนดีจังที่มีหมอนนุ่มๆให้เราได้หนุนนอนดีจังที่มีผ้าเช็ดตัวดีจังที่มีห้องน้ำดีจังที่มียาสีฟันให้เราแปรงคือสร้างความพึงพอใจที่เกิดจากการสิ่งของที่เรามีนะคะให้ได้นะคะในแต่ละวันเห็นตามความเป็นจริงอะค่ะว่าสิ่งที่เรามีอะจริงๆมันไม่ได้น้อยนะเราสามารถสร้างความสุขได้จากสิ่งที่เรามีได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแสวงหาว่าโอเควันนี้ฉันจะไปหาร้านอาหารดีๆฉันจะไปซื้อของเพื่อมามาปรนเปรอความสุขที่ที่เป็นความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของฉันน่ะฉันพอใจในสิ่งที่มีก่อนแล้วสุดท้ายถ้าสมมติว่าเราจำเป็นจะต้องมีไปปรนเปรอขันธ์ห้าเราเป็นสุขอิ่มหนำบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปทำแต่ว่าเราต้องไม่ทำด้วยความอยากจนไม่มีที่สิ้นสุดจนทำให้เราต้องเบียดเบียนตนเองคือทำงานหนักเกินไปเพื่อจะหาให้ได้มาเติมความสุขตรงนี้ให้เราได้ได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะการมีความอยากอ่ะมันก็ดีทำให้เรามีความกระตุ้นในการใช้ชีวิตแต่ว่าต้องไม่มากเกินไปจนทำให้เราเบียดเบียนพอเราไม่เบียดเบียนตนสิ่งที่หนูจะเห็นอย่างนึงคือร่างกายเราจะแข็งแรงเราจะไม่เครียดค่ะเราจะไม่คิดมากเราจะไม่ค่อยจ่อมจมกับความอยากได้อยากมีมากเกินไปอันนี้แม่อาร์ตว่ามันก็เป็นความสุขที่ที่ถ้าพวกหนูสามารถทำได้มันก็เป็นความสุขขั้นต้นที่พวกหนูสามารถเห็นได้ในแต่ละวันอยู่แล้ว